กลุ่มที่สี่ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มผสมผสาน ทฤษฎีกลุ่มนี้เป็นการผสมผสานระหว่างทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพฤติกรรมนิยม กับทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มพุทธินิยม อาศัยทฤษฎีและหลักการที่หลากหลาย เนื่องจากการเรียนรู้มีหลายประเภท บางประเภทสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องใช้ความคิดที่ลึกซึ้ง แต่บางประเภทมีความซับซ้อนมากจนต้องใช้ความคิดขั้นสูง ซึ่งมีทฤษฎีการเรียนรู้ในกลุ่มเพียงทฤษฎีเดียว คือทฤษฎีการเรียนรู้ของกานเย่ ทฤษฎีการเรียนรู้ของกานเย่ กานเย่เชื่อว่า ประเภทของการเรียนรู้สามารถแบ่งเป็นลำดับขั้นจากง่ายไปยากเป็น แปด ประเภท ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้สัญญาณ สอง การเรียนรู้สิ่งเร้า การตอบสนอง สาม การเรียนรู้การเชื่อมโยงแบบต่อเนื่อง สี่ การเชื่อมโยงภาษา ห้า การเรียนรู้ความแตกต่าง หก การเรียนรู้ความคิดรวบยอด เจ็ด การเรียนรู้กฎ แปด การเรียนรู้การแก้ปัญหา และแบ่งสมรรถภาพการเรียนรู้ไว้ ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ข้อเท็จจริง สอง ทักษะเชาวน์ปัญญา สาม ยุทธศาสตร์ในการคิด สี่ ทักษะการเคลื่อนไหว ห้า เจตคติ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้ของกานเย่ ใช้ระบบการสอนเก้าขั้นของกานเย่ โดยเริ่มจาก หนึ่ง กระตุ้นและดึงดูดความสนใจของผู้เรียน เช่น การใช้วิดีโอในการนำเข้าสู่บทเรียน สอง แจ้งวัตถุประสงค์การเรียนให้ผู้เรียนทราบ สาม กระตุ้นให้ระลึกถึงความรู้เดิม เช่น การตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่สอนไปแล้ว สี่ นำเสนอเนื้อหาใหม่ ห้า ให้แนวทางการเรียนรู้ เช่น การให้คำแนะนำ การบอกแหล่งค้นคว้าเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นชื่อหนังสือ หรือเว็บไซต์ หก กระตุ้นให้ผู้เรียนแสดงความสามารถ อาจใช้วิธีการให้ผู้เรียนทำแบบฝึกหัด หรือแบบฝึกปฏิบัติ เจ็ด ให้ข้อมูลป้อนกลับ เช่น การบอกคะแนนที่ผู้เรียนได้รับและบอกเหตุผลประกอบ แปด ประเมินพฤติกรรมการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ ซึ่งอาจทำการวัดโดยใช้ แบบทดสอบ แบบสังเกตพฤติกรรม แบบประเมินชิ้นงาน หรือการสัมภาษณ์ เก้า ส่งเสริมความคงทนและการถ่ายโอนการเรียนรู้ เช่น การใช้ผังความคิดในการสรุปองค์ความรู้เพื่อสร้างความคิดรวบยอดให้แก่ผู้เรียน